สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวสนุกๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องซุปเปอร์ฮีโร่คนหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ตัวละครในหนังหรือการ์ตูน แต่มีความผูกพันกับประวัติศาสตร์จริงจังๆเลย เรากำลังพูดถึงกัปตันอเมริกาครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นตัวละครที่มีมิติทางประวัติศาสตร์น่าสนใจมาก ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากบทความ กัปตันอเมริกา วีรบุรุษแห่งอุดมคติและสงครามนะคะ เราจะมาดูกันตั้งแต่จุดกำเนิดเลยว่าทำไมเขาถึงถูกสร้างขึ้นมา แล้วทำไมถึงยังสำคัญอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลย กัปตันอเมริกาเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกปี 1941 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปี 1941 ใน Captain America Comics เล่มหนึ่งเลยค่ะ ของค่าย Timely Comics ซึ่งต่อมาก็คือ Marvel ที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะ คนสร้างก็คือโจไซมอนกับแจ็คเคอร์บี้
และที่ผมว่าพีคมาก คือหน้าปกเล่มแรกนี่แหละครับ เป็นรูปกัปตันอเมริกา กำลังซาวหมัดใส่ฮิตเลอร์เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอเมริกายังไม่ได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 แบบเต็มตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ มันดูแบบกล้ามาก
ใช่ค่ะ กล้ามากจริง ๆ มันสะท้อนจุดยืนของผู้สร้างเลยนะคะ ทั้งไซมอนและเคอร์บี้เนี่ยเขาต่อต้านนาซีมาก ๆ อยู่แล้ว แล้วก็ต้องการสร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาเพื่อปลุกใจชาวอเมริกันในตอนนั้นด้วยค่ะ เหมือนเป็นความหวัง ความกล้าหาญในช่วงที่แบบบรรยากาศโลกมันตึงเครียดมาก ๆ
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ฮีโร่สู้เหล่าร้ายในการ์ตูนแต่เป็นเหมือนเครื่องมือส่งสารส่งอุดมการณ์บางอย่างด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็แน่นอนว่ามันก็ต้องตอบโจทย์เรื่องกระแสความนิยมซูเปอร์ฮีโร่ในยุคนั้นด้วยนะคะ คือมันก็มีการตลาดเข้ามาเกี่ยวด้วย
แสดงว่ามีมุมมองทางธุรกิจด้วยไม่ใช่แค่อุดมการณ์อย่างเดียว
แน่นอนค่ะ ตลาดซูเปอร์ฮีโร่ตอนนั้นกำลังบูมเลย Timely Comics ก็ต้องการฮีโร่ที่เป็นตัวแทนความเป็นอเมริกันแบบชัดๆ มาสู้กับค่ายอื่น การสร้าง Steve Rogers ขึ้นมาเนี่ยก็คือตอบโจทย์เลย จากหนุ่มน้อยร่างกายอ่อนแอแต่ใจสู้มากๆ อาสาสมัครเข้าโครงการ Super Soldier
จนได้เซรุ่มวิเศษกลายเป็นสุดยอดทหาร แข็งแกร่งขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วก็สวมชุดลายธงชาติอเมริกา มีโล่เป็นอาวุธประจำตัว กลายเป็นวีรบุรุษสงครามไปเลย ก่อนที่ชะตากรรมจะพาเขาไปถูกแช่แข็ง
แล้วก็ตื่นขึ้นมาในยุคปัจจุบัน ซึ่งโหการเอาตัวละครที่เกิดจากบริบทสงครามโลกครั้งที่ 2 แบบเข้มข้นขนาดนั้น กลับมาในโลกยุคใหม่โดยเฉพาะในหนัง MCU เนี่ย น่าสนใจมากครับว่าเขาตัดสินใจกันยังไง
ใช่ค่ะ คือหลังจาก Iron Man ปี 2008 มันประสบความสำเร็จมาก ๆ ใช่ไหมคะ Marvel Studios ก็เดินหน้าสร้างจักรวาล MCU เต็มที่ กัปตันอเมริกาก็เป็นตัวละครหลักที่ ขาดไม่ได้เลย การเปิดตัวในหนังกัปตันอเมริกา The First Avengers ปี 2011 เนี่ยเขาเลยเลือกเล่าย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกก่อนเลยค่ะ
เพื่อปูพื้นฐานให้คนดูเข้าใจที่มาที่ไปของตัวละครนี้ก่อน ก่อนที่จะพามาเจอโลกปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ ให้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ มีความคิดความเชื่อแบบนี้ ก่อนจะดึงเข้ามาในทีม Avengers
พอเข้ามาอยู่ใน MCU แล้วเนี่ยบทบาทเขาชัดเจนมากเลยนะครับ เหมือนเป็นเสาหลักด้านคุณธรรมศีลธรรมของทีมเลย
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเวลาเทียบกับโทนี่ สตาร์คที่จะออกแนวเน้นเทคโนโลยี ปรับตัวเก่งกว่า
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ความดีแบบผิวเผินนะ แต่มันคือการยึดมั่นในหลักการบางอย่าง ที่มาจากยุคก่อนที่บางทีมันก็ดูแบบว่า ไม่ค่อยยืดหยุ่นในโลกปัจจุบันเท่าไหร่
อ่าฮะ
ความขัดแย้งตรงนี้แหละค่ะ ระหว่างอุดมคติที่เหมือนหยุดเวลาไว้ กับโลกที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเนี่ย คือเสน่ห์ของตัวละครนี้เลย
แสดงว่าแก่นจริง ๆ ของกัปตันอเมริกา อาจจะไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่เป็นเรื่องของความเป็นคนดี การยึดมั่นในสิ่งที่ถูก
ใช่ค่ะ ความเป็นผู้นำที่มาจากความเชื่อมั่น ความถูกต้องจริง ๆ ไม่ใช่แค่สั่งการเก่ง
นั่นทำให้คนอื่นเชื่อใจ ไว้ใจและก็ยอมตาม
ถูกต้องค่ะ หัวใจสำคัญคือตรงนั้นเลย การเป็นคนดีที่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้องแม้มันจะยาก หรือต้องเสียสละก็ตาม
สรุปก็คือกัปตันอเมริกาเนี่ยเริ่มต้น จากการเป็นผลผลิตของยุคสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสัญลักษณ์เพื่อเป้าหมายบางอย่างในตอนนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายกว้างขึ้น เป็นเรื่องของความกล้าหาญความเสียสละ ความเป็นผู้นำที่มาจากหัวใจจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดู ว่าทำไมตัวละครที่เกิดจากบริบทความขัดแย้งในอดีต อย่างสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ถึงยังสามารถครองใจคนดูในยุคปัจจุบันได้ ทั้งๆที่เราก็เจอปัญหาความท้าทายที่มันต่างออกไปจากยุคนั้นมากๆแล้ว การที่เขายังคงได้รับความนิยมสูง มันสะท้อนถึงอุดมคติแบบไหนที่เราอาจจะยังให้คุณค่า หรือบางทีกำลังโหยหาอยู่ลึกๆในสังคมทุกวันนี้กันแน่คะ